สวัสดีครับสวนสมสิน คลิปนี้เราจะพามาดูไส้เดือนนะครับ ที่สวนเลี้ยงไส้เดือนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีสิบกระมัง วันนี้จะพามาดูไอ้ตัวไส้เดือนนะครับว่า ทำไมมันอ้วน เมื่อก่อนไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับช่วงหลังมาก็ จะมาเสริมผลไม้ให้เขารู้สึกว่าให้ผลไม้เนี่ยตัวเขาจะอ้วนขึ้นมากนะครับ อันนี้ก็สแลมเขียวนะครับตะข่ายเขียวนี่ก็ เอามาคุมกันนกนะครับเห็นนกมาจิกนะครับ อพอเปิดมาปุ๊บ เปิดมาปุ๊บก็เป็นตัวนี้ตัวนี้ก็คือรังไข่นะครับตัวนี้เอาไว้ ใส่ตอนในช่วงหน้าร้อนนะครับเห็นแดดนะครับอันนี้แสงแดดนะครับแสงแดดจะ ตอนบ่ายเขาจะส่องมาโดยตรงนะครับนี่ ทำให้ไส้เดือนเขาร้อนครับร้อนแล้วปุ๊บเขาขึ้นมาข้างบนเนี่ย เขาก็จะหนีออกนะครับ อันนี้ต้อง ถ้ามันแห้งแล้วเดี๋ยวเราต้องรดน้ำนะครับเปิดดูนะครับนี่ ดูตัวไส้เดือนนะครับ อ้วนหรือไม่อ้วน หรือว่าผมโม้ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวอ้วนมากนะครับอ้วนแล้วก็ยาวนะครับนี่ความยาวเขา เขาหดนะ นี่ครับ ตัวอ้วนมากครับ ก่อนหน้านี้มัน ออกจะผอมๆนะครับผอมๆและสั้นๆ ตั้งแต่ให้ผลไม้เนี่ยผมผมว่ามันอ้วนขึ้นเยอะนะครับ ผลไม้ที่ผมให้ก็มีมะละกอสุกนะครับแตงโมแล้วก็ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เมลอนนะครับนี่เป็นเมลอนตกเกรดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูอันนี้ครับเผื่อบางคนไม่เชื่อนี่ครับ เอาเมลอนใส่เข้าไปนะครับนี่เม็ดมันก็งอกขึ้นมานะครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับ ดูนะครับตัวอ้วนไหมครับนี่ ตัวอ้วนมากนะครับนี่ อันนี้จะเอาไว้ใช้ในสวนนะครับอ่าพวก พวกปุ๋ยนะครับจะเอาไว้ในสวน ชอบครับชอบอ่ารู้สึกว่า มูลไส้เดือนเขาเนี่ย ต้นไม้นี่จะชอบครับ เดี๋ยวเราจะเอาเมลอนให้ไส้เดือนดูนะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ที่ใส่เนี่ยคือมันเป็นรังไข่นะเอาใส่แล้วก็เอาน้ำรดเพื่อ เหมือนไม่ให้ไส้เดือนเขาร้อนนะครับนี่ครับ แล้วเขาก็จะกินตัวนี้ไปด้วยนะครับนี่ครับ ดูตัวนี้ครับหมดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ เห็นไส้เดือนดิ้นไหมครับ <laughs> ดูตัวตัวอ้วนหรือเปล่าครับนี่ นี่ครับ วิธีให้นะครับนี่ครับ แล้วก็กลบแค่นี้ครับ กลบนี่ เดี๋ยวเขาก็จะกินเองนะครับ มาดูทางนี้มั่งนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีนะครับดูสักหน่อยอืมอ้วนหรือเปล่า ครับ ดูนะครับอ้วนหรือเปล่าตัวนี้ จึ๊บ ครับ ตัวอ้วนมากนะครับ อืม ตรงนี้เราก็จะให้นะครับนี่ เมื่อใส่รังไข่แล้วเราก็จะลดน้ำเลยนะครับ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับ